โอเค ก็มาแล้วว่าสัญญาว่าจะมาอัด คือมาเล่นกับบอทวันนี้ไง ก็จะ ใจกล้าหน่อยบอทระดับไหนเจอเลย บอทระดับไหนเจอเลยครับเจอเลย ไม่สนนะบอทระดับไหนมาแล้วครับโอ้โหครับ
ไม่ต้องงานกันนี่
นี่ครับก็ ตัวไหนวะโหดๆอ่ะกินเกียนอ่ะ ตัวไหนกินเกียนอ่ะโอ้โหตัวไหนกินเกียนดีวะ คือบอกไม่ถูกเลย ตัวไหนเกรียนที่สุดอ่ะ คือผมว่า ตัวที่เกรียนผมว่านะ เกรียนสุดแล้วผมว่า เนี่ยผมว่าตัวนี้แหละ โคนอสอ่ะผมว่าโคนอส เนี่ยโคนอสอ่ะผมว่าโคนอส จริงครับผมว่าโคนอสอ่ะ แข็งสุดแล้ว โอเคเอาโคนอสเนี่ย โอเคเริ่มเลย เอชแฮน อามาดานซิซิเก ฮอกเชก แต่เริ่มแรกแล้วก็ออกของอะไรเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับ ก็มีของที่ออกก็คือนะครับ มีประมาณนี้ก็คือ นี่ บ้านผมก็เรียกว่าดูดเลือด โอเค เดี๋ยวโอ้อย่างโหดละอย่างโหด โหดร้ายอ่ะโคตรโหดร้ายเลยอ่ะโอ้วิ่ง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  โอ้วิ่ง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 โอ้โห คือตอนอยู่ในป้อมมันก็อัปเกรดใช่ไหม พอมันวิ่งโอ้โหวิ่งมาไกลแม่ง เหนื่อยครับมันเหนื่อยครับโอเคครับ นี่ความพิเศษมันคือเนี่ยมันทะลุได้ทุกอย่าง เดี๋ยวดูมันจะเกณฑ์ขนาดไหนไปดูกัน ขอเวลาตัดคลิปก่อนแป๊บนึงครับ โอเค มาแล้วตอนนี้ครับ มา โอ้โหโอ้โหมันจะเอา เหรอมันจะเอาเหรอ โอ้มันโหดครับโอ้มันโหดครับมันจะเอาเหรอ โอ้โหวิ่งเข้าป้อมวิ่งเข้าป้อม โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเลย ผมนี่ วิ่งเลยครับโอ้โห พอเจอโคน้อยเข้าไปเละ บอกแล้วไม่เชื่อครับโอ้โห โอเค อยากเจอโคนอสก็ช่างมันครับ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ เดี๋ยวมีวิธีดักในครับ โอเคเดี๋ยวคลิปมันยาว เนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้ เฮ้ยยังไม่จบหรอก ที่จะจบ เดี๋ยวมี ตัวนี้สอนเล่นยังไงดีวะ ผมมาสอนเล่นตัวนี้ เล่นไงก็คือว่ามันเล่นยากเล่นไม่ยากนะ เดี๋ยว แค่เปิด skill แรกอะ ใส่เลย เปิดเลือดอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนี่ก็ได้ นี่อะไรครับ
มันใส่กางเกงในหนึ่ง
<laughs>